เราจะทำอย่างไรจึงจะเป็นมหาเศรษฐีได้อย่างนั้นมั่งล่ะครับ คนที่ประสบความสำเร็จนั้น มักจะมีนิสัยหรือลักษณะพฤติกรรมบางอย่าง ที่แตกต่างจากคนทั่วไปอยู่ วันนี้ลุงตี่จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ลุงตี่จะมาเผยความลับนิยามของคำว่าเศรษฐีนะครับ ว่าจะมีคุณลักษณะอะไรบ้าง ลุงตี่คิดว่าไม่มีใครหรอกครับที่ไม่อยากเป็นเศรษฐีจริงไหมครับ มุกตลกคาเฟ่ที่เราเคยติดหูมาตลอด ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตามนะครับ เราจะทำอย่างไรจึงจะเป็นมหาเศรษฐีได้อย่างนั้นมั่งล่ะครับ เมื่อความสำเร็จของคนบางคน มันไม่ได้วัดกันเพียงแค่มูลค่าของตัวเงิน แต่ยังรวมถึงการได้รับชื่อเสียง ความชื่นชอบ ความเคารพในด้านต่างๆด้วย การเป็นคนรวยที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่โชควาสนา หรือเงินทุนที่ถึงเท่านั้น มันคือ mindset ของสมองครับ สมองของคนเราทุกคน อย่างที่ลุงตี่ได้บอกไป คนที่ประสบความสำเร็จนั้น มักจะมีนิสัยหรือลักษณะพฤติกรรมบางอย่าง ที่แตกต่างจากคนทั่วไปอยู่ วันนี้ลุงตี่จะมาเล่าให้ฟัง คุณลักษณะพวกนี้นะครับ มันมีความพิเศษที่จะทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีได้เช่นกันครับ ข้อแรก อย่าหยุดเป้าหมายเราจะต้องเดินไปเรื่อยๆ แล้วเป้าหมายที่เราประสบความสำเร็จแล้ว เราขยายเป้าหมายเราต่อไป แล้วต้องท้าทายมากกว่าเดิม ถึงแม้ว่าในปีนี้นะครับ เราอาจจะกำหนดไว้ก่อนแล้ว ปีถัดไปเราก็ยังควรต้องตั้งเป้าหมายใหม่ ๆ ให้เกิดความท้าทายกว่าเดิม แล้วก็อาจจะมีอุปสรรคมากกว่าเดิม เพราะว่าการคิดถึงก้าวต่อไปความท้าทายใหม่ ๆ หรือความคาดหวังใหม่ ๆ เป็นธรรมชาติของคุณลักษณะของความเป็นเศรษฐีที่ควรมีเลยครับ ประการที่2ห้ามให้ความคิดของคนอื่นมาขัดขวางคุณทำให้คุณด้อยค่าในตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็ตามลุงตี่ว่าคนทุกคนมีความเก่งเป็นของตัวเอง ทุกคนมีไอเดีย มีแนวคิดมากมายที่เอ่อล้นอยู่ภายในหัวของเรา ลุงตี่คิดว่าไอเดียเหล่านั้นต้องการพลังต้องการแรงใจ ต้องการการสนับสนุน และมันสมองที่คุณจะต้องมีอยู่ ลุงตี่อยากเป็นกำลังใจให้ครับ เราจะก้าวเดินหน้าต่อไปได้อย่างเข้มแข็งแน่นอน ประเด็นที่ 3 อย่าอายที่จะพูดในที่สาธารณะเลยครับ การมีทักษะการสื่อสารที่ดี จะทำให้เราเกิดความมั่นใจมากขึ้น เมื่อเราหัดพูดบ่อยๆ ลุงตี่ก็เชื่อว่าไม่มีใครที่เกิดมาแล้ว มีทักษะการสื่อสารที่ดีเยี่ยม 100% หรอกครับ ตั้งแต่ครั้งแรกแน่นอน เราอาจจะเคอะเขินอยู่บ้างนะครับ แต่ทุกคนที่สามารถทำได้ มันเกิดมาจากการฝึกฝน เกิดมาจากความมั่นใจที่ตัวเองมี แล้วก็สร้างความชำนาญให้กับตัวเอง ไม่ได้อายที่จะพูดต่อหน้าคนอื่นได้อย่างมั่นใจ ถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐี แล้วคุณก็ควรจะจำเป็นที่ต้องหมั่นฝึกฝนมันครับ ฝึกฝนการสื่อสาร เอาชนะความกลัวความเขินอายของตัวเอง ชนะให้ได้นะครับ ลุงตี๋เอาใจช่วยครับ ประเด็นที่ 4 เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับ ลุงตี๋อาจจะยืมสโลแกนของแบรนด์เครื่องดื่มยี่ห้ออื่น แต่การโฟกัสและมุ่งไปสู่เป้าหมายนั้น คือคนที่มีคุณลักษณะของเศรษฐี มุ่งมั่นใส่ใจ และมั่นใจกับมันมากที่สุดครับ ลักษณะนิสัยในข้อนี้เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่รู้ดี แต่น้อยคนนักที่จะลงมือทำและตั้งมั่นไปกับมันจริงๆพอเจอเรื่องที่ผิดหวังเจออุปสรรคต่างๆนะครับ เริ่มท้อถอยแล้วก็ล้มเหลวเพราะหยุดทำไป มันทำให้คนประสบความสำเร็จนี้มีน้อยในโลกนี้ 100% มีคนที่ประสบความสำเร็จนั้นเพียง 5% เท่านั้นนะครับ แล้ว 5% นั้นก็ล้วนแต่เป็นคนที่มีวินัย มีความเคร่งครัดกับเป้าหมายที่ตัวเองได้วางไว้ แล้วต้องไปให้ถึงให้ได้ นั่นคือเส้นทางของมหาเศรษฐีครับ เชื่อลุงตี๋เถอะครับ ประเด็นที่ 5 หาความรู้เพิ่มเติมความฉลาดให้มากขึ้นเรื่อยๆครับ นั่นแหละครับเศรษฐีตัวจริง คนที่ประสบความสำเร็จใช้เวลาว่างในการแสวงหาความรู้หรือทักษะเพิ่มเติม เพราะสมัยนี้ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ ลุงตี๋ยังมีความหวังอยู่นะครับว่าคนที่ได้ดูคลิปนี้ของลุงตี๋จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ และเป็นเศรษฐีมีเงินมากมาย เป็นเศรษฐีที่มีความดีทั้งภายในและภายนอกนะครับลุงตี๋คิดว่าคุณเองก็สามารถเป็นเศรษฐีได้ คุณตั้งใจกับมัน และคุณมีคุณลักษณะของมหาเศรษฐีเป็นไปได้แน่นอนครับ ใครที่อาจจะมีข้อโต้แย้งกับลุงตี๋สามารถคอมเมนต์ภายใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จ ต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี๋ CEO ขอบคุณครับ